สวัสดีครับผมกล้าtk นะครับมาพูดคุยเหมือนเช่นเคยกับส่องไกลสตอรี่นะครับส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับก็ ฝากเหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับวันนี้เริ่มต้นเดือนใหม่เดือนกรกฎาคมนะครับวันที่หนึ่งก็ประเด็นร้อนวงการฟุตบอลไทยเลยก็เป็นการต่อยอดจากการที่มี บิ๊กใหญ่ของวงการกีฬาแล้วก็วงการการเมืองบ้านเรานะครับมาพูดให้สัมภาษณ์เกี่ยวดองหนองยุ่งกับสมาคมกีฬาฟุตบอลสุดท้ายก็ เลยมีข่าวมาเมื่อช่วงเช้าครับเรื่องของ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่ออกมา ขอพร้อมลาออกครับหลังจากที่โดน ผู้ใหญ่บอกว่าให้เขาเนี่ย ต้องออกจากตำแหน่งเป็นการรับผิดชอบครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กัมพูชาในเกมรอบชิงซีเกมส์ที่เป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันของนักฟุตบอลในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับซึ่ง มันก็เกี่ยวกันหลายทางแล้วครับสุดท้ายก็มีข่าวมาปุ๊บเนี่ยเพียงแค่ช่วงเช้า ไม่ค่อยสนใจว่าเป็นวันหยุดหรอกครับก็จัดเต็มเลยข่าวจากทุกสำนักลงรวมถึง คือในสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยพวกรอยเตอร์ เอ เอฟ พี เนี่ยลงหมดแล้วครับ ชัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับก็ต้องบอกว่ามันกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปแล้วกับเรื่องราวฟุตบอลที่ กลายเป็นอีกหนึ่งสมาคมในโลกนี้ที่โดนแทรกแซงโดยการเมืองถามว่าตำแหน่งที่พูดเนี่ยของบุคคลดังกล่าวอย่างที่เห็นในข่าวนะครับเป็นการพูด ในนามการเป็นประธานคณะกรรมการกีฬาก็ก็มองว่าเป็นการกีฬาได้ครับแต่ อย่างไรก็ดีเขาไม่ได้เป็นตำแหน่งกีฬาอย่างเดียวครับดังนั้นเนี่ยการจะมองว่าคนใหญ่กว่าบีบคนเล็กกว่ามันก็ไม่สามารถ เหมือนแบบเมินได้หรือว่าเพิกเฉยได้ก็ยังคงเป็นเรื่องของการเมืองอยู่ดีนะครับซึ่งเรื่องนี้ฟีฟ่าเองก็ออกมาตั้งกฎไว้อยู่แล้วครับว่าถ้าเกิด องค์กรกีฬาที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของเขาเนี่ย ถูกแทรกแซงโดยบุคคลที่สามซึ่งเกี่ยวข้องกับการเมืองหรือว่าจะไม่เกี่ยวก็ได้แต่มีอำนาจในเชิงการเมืองเนี่ย จะทำให้ ประเทศสมาชิกนั้นเนี่ยถูกแบนจากการแข่งขันซึ่งมันก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาให้เห็นแล้วคืออินโดนีเซียครับซึ่งผมดูในพวกโซเชียลมีเดียบรรดาแฟนบอลอินโดนีเซียเนี่ยที่เห็นข่าวไม่รู้ว่าเขาอ่านข่าวภาษาอะไรนะครับแต่ก็ ติดตามข่าวกันแบบจริงจังแล้วก็มาคอมเมนต์กันเต็มเลยในช่องทางของโซเชียลมีเดียทั้งสมาคมกีฬาฟุตบอลทั้งช้างศึกอะไรอย่างเงี้ยเป็นโพสต์เชิงว่าเฮ้ยฟีฟ่าแท็กฟีฟ่ามึงต้องแบนทีมชาติไทยเหมือนที่กูเคยโดนอ่าอันนี้ก็เป็นอีกแง่หนึ่งนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันไปไกลถึง เอ เอฟ ซี เรียบร้อยครับเพราะว่าอย่างว่าเนาะ เอ เอฟ ซี อยู่แค่มาเลเซียนี่เองไม่ได้ ไม่ได้ไกลเลยข่าวสารไปไวอยู่แล้วครับซึ่งก็ตัว เอ เอฟ ซี เองก็มาพูดในลักษณะเดียวกับกฎระเบียบของฟีฟ่าแหละว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็แสดงความเป็นห่วงว่า การฟุตบอลของเมืองไทยเนี่ยมันไม่สะอาดมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของการเมืองไปแล้วครับซึ่งมันก็ไม่ดีเนาะโดยตรงนี้ครับก็เดี๋ยวต้องดูว่าเส้นทางต่อไปของสมาคมชุดนี้จะเป็นอย่างไรเพราะว่าหนึ่งเลยคือแม้ว่าเป็นการออกวาจาออกมาเป็นถ้อยคำเป็นเป็นแบบว่าออกหนังสือชัดเจนแล้วเนี่ยแต่อำนาจหน้าที่ในการบอกว่าเฮ้ยมึงหมดสิทธิ์เป็นนายกเนี่ยมันอยู่ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับในการที่จะ ลงนามเหมือนแบบยื่นหนังสือยื่นหนังสือใบลาออกอะเหมือนกันนะเรายื่นซองขาวเขาให้กับให้กับพนักงานเหมือนกันอะต้องเซ็นรองรับรองก่อนว่าเอ้ยกูออกจริงอันนี้คือ สมบูรณ์โดยพฤตินัยนะครับก็เรื่องนี้ยังไม่จบนะครับซึ่งเดี๋ยวคาดว่าวันจันทร์นี้มันมีประชุมพอดีเลยเป็นประชุมสามัญใหญ่ด้วยก็น่าจะได้เห็นข้อสรุปมากขึ้นนะครับทั้งเรื่องของฟุตบอลไทยที่ค่าลิขสิทธิ์มันเป็นยังไงแล้วก็มาเรื่องของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลที่จะลาออกตามคำขอตามคำ request ของบิ๊กเบิ้มวงการกีฬาและวงการการเมืองไทยนะครับอ่าเรื่องนี้ใหญ่นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยการออกมาประกาศลาออกเนี่ยแม้ว่า จะยังไม่มีผลชัดเจนเป็นแบบเป็นเอ่อเขาเรียกว่าลายลักษณ์อักษรเท่าไหร่นักแต่ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตอนนี้คือทุกคนก็เริ่มจะเปลี่ยนแปลงทิศทางลมและทั้งเดิมทีเนี่ยตามกฎระเบียบคือถ้าเกิดว่า หัวเรือออกคณะกรรมการสภากรรมการต้องออกหมดนะครับเหลือเพียงแค่สำนักเลขาที่โอเคเป็นตัว under ของ นายกแหละแต่การทำงานเนี่ยก็ถือว่าคล้ายๆว่าเป็นขนานกันสวดตรวจสอบกันดังนั้นเนี่ยก็จำเป็นต้องให้เลขาธิการเนี่ยมาเป็นรักษาการนายกก่อนซึ่งก็เป็นคุณโจพาทิตสุภพงศ์นะครับจนกว่าจะหมดวาระหรือว่าจะเป็นการอะไรก็ตามแต่เพราะมันวาระมันหมดอีกประมาณหกเดือนนะครับประมาณเดือนกุมภาพันธ์นู่นจะเลือกตั้งใหม่ก็ น่าจะส่งผลเยอะในแง่ของฟุตบอลนะครับโดยเฉพาะการขับเคลื่อนทีมในช่วงที่เหลืออยู่ก็หกเดือนนี้กับทีมชาติเนี่ยใกล้ๆจะเป็นเดือนกันยาเป็น Kings Cup แล้วก็มีทีมชุด เล็กที่ไปเตะเอเชียนเกมนะครับช่วงปลายปีไม่มีอะไรเตะตามโปรแกรมไปแล้วก็เตรียมทีมสำหรับเตะเอเชียนคัพช่วงต้นปีดังนั้นเนี่ยโปรแกรมมันไม่เยอะครับอาจจะส่งผลกระทบไม่เยอะมากแต่ก็ส่งผลแน่ๆครับกับการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นปุบปับเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะออกมาเป็นหน้าไหนโดยเฉพาะเรื่องของการอนุมัติการ ลาออกเนี่ยพอลาออกปุ๊บเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะไม่น่ามีอะไรพลิกโผคืออยากออกก็ออกซะแต่พอมันมีการเซ็นลงนามไปทางการปุ๊บเนี่ยมันจะส่งผลต่อองค์กรต่างๆที่อยู่เป็นแบบว่าเวที international แบบนานาชาติ เอ เอฟ ซี เอ เอฟ เอฟ หรือว่า ฟีฟ่า หรือไม่อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะมีผลต่อการโดนแบนทั้งการแข่งขันทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ ฟีฟ่า เลยซึ่งก็หมายถึง เอ เอฟ ซี ที่เป็น under ฟีฟ่า ด้วยแล้วก็ เอ เอฟ เอฟ ที่เป็น under เอ เอฟ ซี อีกทอดหนึ่งเรื่องใหญ่มากนะครับเพราะว่าทีมชาติไทยทุกชุดเนี่ย เตรียมทีมกันอยู่แล้วก็ next station ที่มันใกล้ๆก็เป็นโอลิมปิกเกมส์แล้วกันเนาะชุดเล็กอะเนาะชุดใหญ่ก็มีเอเชียนคัพเพื่อไปบอลโลกอะไรเงี้ยซึ่งมันถามว่ามันเกี่ยวไหมก็ไม่เกี่ยวหรอกเพราะคัดบอลโลกมันไปหมดแล้วคนชุดใหญ่ต้องลุ้นไปบอลโลกตอนนู้นนะครับตอนตอนครั้งหน้านะฮะที่มันจะผ่านอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงครับแต่เชื่อว่าตอนนี้ ก็ยังคงเงียบๆอยู่ผมขอไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเหตุผลเกี่ยวเกี่ยวดองกับกฎหมายเดี๋ยวสวยนะครับอ่ะทิ้งท้ายสักนิดนึงครับกับเรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลหน่อยครับข่าวมาหึ่มห้ำเลยซึ่งผมเชื่อว่าแหละคืนนี้แหละหลังจากคลิปนี้ลงเนี่ยเปิดตัวแน่หรือว่าเปิดตัวพรุ่งนี้แน่ๆคือ dominic szoboszlai ครับก็กำลังจะเป็นสมาชิกใหม่ของลิเวอร์พูลครับปีที่แล้วลิเวอร์พูลขาดกองกลางเยอะครับมีใช้งานน้อยและปีนี้ปล่อยไป สามถึงสี่ คนนะครับมิลเนอร์ไปไบรตันแล้วปล่อยอเล็กซ์ออกเลตแชมเบอร์เลนนาบีเกตากลับไปเยอรมันและไม่รู้ว่าตรวจร่างกายผ่านได้ไงนะฮะแล้วก็แล้วก็ ที่ออกออกไปก็มีหลายคนเนาะซึ่งก็อย่างที่เห็นในข่าวก็เลยเติมมาคนแรกคืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์สามสิบห้าล้านคนที่สองครับตอนนี้คือโซบอสไลมีข่าวรายงานว่าหกสิบล้านแปลว่าสองคนรวมกันเกือบร้อยล้านแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยตัวเลขยูโรหรือว่าหน่วยตัวเลขที่เป็น เอ่อปอนด์ก็ตามแต่แต่ก็ ทับทาบร้อยล้านปอนด์ได้เหมือนกันนะครับน่าจะมีแปดสิบล้านปอนด์ละสองคนได้รวมกันนะครับก็เดี๋ยวดูครับว่าลิเวอร์พูลได้กองกลางมันจะ happy ขนาดไหนเพราะกองหน้าก็ครบแล้วมีกักโปมีซาร่ามีเอ่อ เอ่อดิอาสที่มีข่าวว่าจะใส่เบอร์เจ็ดด้วยแล้วก็โอ้ยมากมายที่เป็นแนวรุกให้ ลิเวอร์พูลเพราะขาดไปแค่คนเดียวก็คือขาดฟิร์มิโนที่ย้ายทีมก็ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนและพวกเขาจะไม่หยุดเติมแน่ๆโดยเฉพาะเกมรับเดี๋ยวมีนักเตะกองหลังมาอีกแน่เดี๋ยวรอดูลิเวอร์พูลต่อไปทิ้งท้ายครับที่เรื่องของ hakim ziyech ครับ เขาจะไปลีกซาอุดิอาระเบีย ผมไม่แน่ใจว่าจะไปอัลนาเซอร์หรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าเกิดผิดทีมขออภัยด้วยแต่คือไปซาอุดิโปรลีกแน่ๆแต่มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเมื่อ hakim ziyech ครับตรวจร่างกายไม่ผ่าน เมื่อตรวจไม่ผ่านเนี่ยก็ไปไม่ได้ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องกลับมาอยู่เชลซีเหมือนเดิมซีเยกแม่งอกหักนะครับตอนมกราคมจะไป ปารีสแซงต์แชร์กแมงอยู่ก็ล้มเลิกดีลไปเลยยกเลิกไปเลยนะครับ ยกเลิกแบบยกเลิกไปเลยอ่ะแบบว่า collapse หรือว่าถล่มไปแบบฉีกทิ้งไปเลยภาษาอังกฤษเขาบอกเป็นในเนื้อข่าวเขียนว่า collapse ก็คือฉีกทิ้งไปเลยก็ก็น่าสงสารพอแล้วแถมไม่ค่อยได้ลงด้วยนะครับมาเจออีกเรื่องครับก็เนี่ยจะไปซาอุดิโปรลีกไปรับเงินหน่อยในช่วงบั้นปลายแล้วนะครับแต่ตอนไปมาเขาก็ไม่ได้ไปอีกเพราะว่าตรวจร่างกายไม่ผ่านงานนี้ต้องดูว่าเชลซีจะปล่อยไปไหนหรือว่าทนทู่ซีอยู่ไปถ้าเกิดพอชเขาอยากใช้งานก็เออก็อาจจะเติมเต็มได้แต่ถ้าเกิดเสริมทัพมาแบบนี้เกมลุกได้ล่าสุดคือนิโคลัสแจ็กสันเนี่ย เซ็นยาวแปดปีเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเซียกจะยืนตรงไหนนะครับโอ้โหดีกรีทีมชาติโมร็อกโกที่หวือหวาในบอลโลกเนี่ยกลับตกที่นั่งลำบากไม่มีทีมเล่นก็เดี๋ยวดูว่าอยู่เชลซีต่อทำเหี้ยอะไรดีหรือว่าจะไปไหนดีนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับก็ฝากติดตามด้วยพรุ่งนี้เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อนะครับเดี๋ยวก็ฝากเหมือนเดิมฮะยังคงมีพลังสู้อยู่แม้ว่าจะเงียบๆไปก็ยังคงติดตามกันได้ส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับวันนี้สวัสดีครับ